สวัสดีค่ะ เนี่ยขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนเตาฟืนเจ้า ขนมเส้นเจียงไฮ้เนี่ยสู่แม่กินเน้อนี่นะ เออสู่อันครอบครัวลูก มาจากบุรีรัมย์เจ้า มาจิ้มน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้ นี่ มาภาคเหนือต้องได้กินน้ำเงี้ยวเจ้า อันนี้จะผิดสูตรไปหน่อย ที่ว่าใส่ลูกจิ้นนะ แล้วแต่คนชอบเนาะเจ้าเนาะ โอ้ ตื่นแต่เช้าไปซื้อเครื่องมา เครื่องน้ำเงี้ยว อันนี้ก็ อยากใส่ ตี๋นกงตี๋นไก่ก็ใส่เข้าไปเลยเนาะเจ้าเนาะ ตามความชอบเจ้า นี่ บรรยากาศหลังบ้านเนอะเจ้าติดทุ่งนา มักอันนี้ใส่ลูกจิ้นปลา ใกล้สุกแล้วก็ใส่ ต้นหอมลงไปเจ้า นี่นะเครื่อง หนมเส้นนี่นะเขาซื้อสำเร็จมาเลยเจ้า มาถึงเขาก็คั่ว เอาคั่วกับหมูสับนะเจ้าเนอแล้วก็ใส่น้ำ ใส่เลือดลงไป แล้วก็ใส่อัน ดอกงิ้วอีกอะ ตามใจชอบเลย ดอกงิ้วนี่ต้องแจ่ก่อนนะเจ้าเนอ มาเจ้ามากินด้วยกันเจ้า อู้ พี่น้อง ขนมเส้นน้ำเงี้ยว เจียงไฮ้เจ้า คำเดียวเลยมั้ง
ได้อาร์ตอาร์ตกินได้อร่อย
ลำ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  โอ้ยยกมือยกนิ้ว เยี่ยมเยี่ยมเออ